สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้มาดูตลาดแพะแกะขุนของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเลี้ยงแพะพี่ปูนนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดู ที่นี่แพะแกะขุน โรงนี้เฉพาะตัวผู้ทั้งแพะทั้งแกะ ดูสองฝั่ง แต่ละตัวน้ำหนักจะเยอะ เราจะขุนกันไซส์ใหญ่ ดู ตลาดหลักของเราก็คือมาเลเซีย ส่งออกมาเลเซีย วันนี้ก็จะมีสมาชิกในกลุ่ม ได้นำแพะ และแกะ มาขาย เดี๋ยวดู เยอะแยะมากมาย อันนี้จะเป็นแกะตัวผู้ไซส์ใหญ่ ไซส์น้ำหนัก 45-50 กิโลขึ้นไป อันนี้เตรียมส่งแล้วเตรียมส่ง อันนี้ก็จะเป็นชุดต่อไปชุดเล็ก ชุดที่จะทำน้ำหนักให้อัพน้ำหนักขึ้นมาอีก อันนี้ก็แพะชุดเล็กชุดเล็กโรงด้านหลังนู่นก็จะเป็นชุดเล็กอันนั้นรอทำน้ำหนักกันทั้งนั้น เห็นไหมเห็นไหมเห็นยัง เห็นยังเพื่อนๆ ตลาดหลักมาเลนะคะ อาหารหลักก็จะเป็นฟาง แล้วก็อาหาร